สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CryptoMan นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา โลกคริปโตของเราก็ต้องเจอข่าวช็อกอีกแล้วครับ เมื่อมีรายงานการโจมตีครั้งใหญ่ที่เล่นเอาโทเค็น HAI ของบริษัท Hacken ดิ่งลงเหวไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟังไม่ผิดครับ เกือบหมดตัวเลยทีเดียว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ Hacken เป็นบริษัทด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่เชี่ยวชาญเรื่องบล็อกเชนเลยนะครับ ให้บริการพวกการตรวจสอบ Smart Contract สัญญาอัจฉริยะ และการทดสอบเจาะระบบต่างๆ ซึ่งโทเค็น HAI ของเขาก็อยู่บนหลายเชน ไม่ว่าจะเป็น VeChain Binance Smart Chain และ Ethereum โดยมี bridge เชื่อมกันหมดเพื่อให้โอนข้ามเชนได้ง่าย ๆ แต่แล้วจู่ๆก็มีโพสต์บน X รายงานว่า Smart Contract บน BSC และ Ethereum ของ HAI ถูกบุกรุกจนใช้งานไม่ได้ ส่งผลให้สะพานข้ามเชนทั้งหมดถูกปิดทันที ตอนนี้เหลือแค่ HAI ที่อยู่บน VeChain เท่านั้นที่ยังใช้ได้อยู่ ส่งผลให้ราคาร่วงกราวรูดลงไป เหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสองหก ดอลลาร์สหรัฐ จากที่เคยสูงกว่านี้เยอะมาก แถมมูลค่าตลาดก็หดหายไปเกือบหมดเลยด้วย จากการสอบสวนเบื้องต้น และแถลงการจาก Hacken เองผ่านบัญชี X ของพวกเขาเนี่ย สาเหตุหลักของเรื่องนี้ก็คือ กุญแจส่วนตัว หรือที่เราเรียกกันว่า private key ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานสะพานข้ามเชนนั้น ถูกบุกรุก พอแฮกเกอร์ได้กุญแจส่วนตัวไป ก็เหมือนได้กุญแจบ้านเราไปเลยครับ พวกเขาก็เลยเข้าไปมิ้นท์โทเค็น HAI ขึ้นมาใหม่บน Ethereum และ BSC ลองนึกภาพนะครับว่า ถ้าอยู่ดีๆ มีคนไปพิมพ์เงินมาใช้เองได้เรื่อยๆ โดยไม่จำกัด มูลค่าของเงินนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ใช่เลยครับ มันก็จะเฟ้อ แล้วราคาเงินนั้นจะตกอย่างรุนแรงทันที นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ HAI เมื่อมีการสร้างโทเค็นออกมาเยอะๆ แบบผิดปกติ มันก็เลยทำให้ราคาดิ่งเหวอย่างที่เห็น และสะพานข้ามเชนก็เป็นเป้าหมายโปรดของแฮกเกอร์อยู่แล้วครับ เพราะมันซับซ้อนและมีการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์เยอะแยะมากมาย เราเคยเห็นกรณีแบบนี้มาแล้ว อย่างตอนที่ Binance Bridge โดนโจมตีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ BNB มูลค่ากว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ถูกขโมยไป หรือ Harmony Horizon Bridge และ Nomad Bridge ก็โดนในลักษณะคล้ายๆกัน ผลกระทบและความน่ากังวล เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตระหนกในหมู่นักลงทุนเท่านั้นนะครับ แต่ยังตอกย้ำถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานของ Cross-Chain Bridge อีกด้วย โดยเฉพาะกับโปรเจกต์อย่าง Hacken ที่พึ่งพาการทำงานร่วมกันระหว่างหลายบล็อกเชน ที่สำคัญกว่านั้นคือ Hacken เขาเป็นบริษัทที่เน้นเรื่องความปลอดภัยบล็อกเชนโดยตรง การที่โดนโจมตีซะเองแบบนี้ มันกระทบกับชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือของเขาอย่างจังเลยล่ะครับ ตอนนี้ทาง Hacken ก็ได้ปิดสะพานข้ามเชนทั้งหมดแล้ว เพื่อคุมความเสียหาย และยืนยันว่า HAI ที่อยู่บน VeChain เท่านั้นที่ยังปลอดภัยดี ดังนั้นใครที่ถือ HAI บน BSC หรือ Ethereum อยู่ตอนนี้ ต้องระวังและหยุดทำธุรกรรมใด ๆ กับมันก่อนนะครับ จนกว่าจะมีประกาศอย่างเป็นทางการจาก Hacken อีกที สรุปง่ายๆเลยนะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้ราคาโทเค็น HAI ของ Hacken เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็คือการถูกบุกรุกกุญแจส่วนตัวของสะพานข้ามเชนทำให้แฮกเกอร์สามารถสร้างโทเค็น HAI ปลอมขึ้นมาได้จำนวนมากบน Ethereum และ BSC พอมีโทเค็นล้นตลาดแบบผิดกฎ ราคาเลยร่วงระเนระนาด Hacken เลยต้องรีบปิดสะพานข้ามเชนทั้งหมด เพื่อจำกัดความเสียหาย ตอนนี้มีแค่ HAI บน VeChain เท่านั้นที่ยังปลอดภัยและใช้งานได้ครับ นี่แหละครับทุกคนคือภาพรวมของเหตุการณ์ HAI ที่เกิดขึ้น ถือเป็นบทเรียนสำคัญอีกครั้งสำหรับวงการคริปโตครับ ว่าความปลอดภัยยังเป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้เลยสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการคริปโตแบบอัปเดต ไม่ตกเทรนด์และเข้าใจง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง CryptoMan ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อการลงทุนของคุณ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ